สวัสดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ มาเจอกันอีกแล้ว ช่องพรพระคือ Channel พี่น้องมื้อนี้พามาไหว้พระพี่น้องพามาวัดสว่าง วัดสว่างหัวนาคำพี่น้อง มาไหว้พระกันพี่น้อง ตามไปเลยพี่น้องมาเบิ่งกันว่าสิงามส่ำใดตามมาพี่น้องมา โอเคพี่น้องตามมาเลยว่างามส่ำใดฮะตามมา โอเคคริสโตเฟอร์ นี่พาอันชาวต่างชาติมานำพี่น้อง นี่พาพ่อใหญ่เรามาเที่ยวพี่น้องพาพ่อใหญ่มาไหว้พระ อันนี้เราจะเข้าไปไหว้พระนะพี่น้องเนาะอันนี้ยอดอันนี้หอระฆังพี่น้อง หอระฆังงามงาม ฮัลโหลคริสโตเฟอร์
Hello.
ฮัลโหล อันนี้แฟนหมู่พี่น้อง แฟนหมู่เพิ่นพากันมาไหว้พระพี่น้อง เข้าไปไหว้ข้างในนะพี่น้องเนาะ มาไหว้ข้างใน กราบขอพรหลวงพ่อศิลาเนาะพี่น้อง กรุณาฐานโอ้ซุ้มประตู ซุ้มประตูไม้โบราณสวยมากเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นซุ้มประตูไม้โบราณเด้อพี่น้องเด้องามแห้ง งาม อันนี้จะมีพญานาคเด้อพี่น้องพญานาค พญานาคเนาะ นี่พญานาคพี่น้อง นี่มาเด้อพี่น้อง ส่วนพี่น้องมาเด้อวัดนี้เด้อพี่น้อง วัดสว่าง หัวนาคำเฮานี่ล่ะพี่น้อง งามแห้ง งามมากสวยมาก งามอีหลีพี่น้องงามงาม นี่ นี่ล่ะ เราจะเข้าไปกราบขอพรหลวงพ่อศิลานะพี่น้องเนาะตามมาพี่น้องมา ข้างใน เข้าไปข้างในพี่น้องไปกราบขอพรเพิ่น นี่เพื่อนๆ พี่น้องมากราบไหว้ขอพรนำกันนะพี่น้องเด้อ มากราบไหว้ขอพรนำกัน อันนี้ บูชาเทียนธูปเทียนดอกไม้บ่บูชาแต่ นี่พี่น้อง สวยมากเพื่อนๆ งามแห้งพี่น้อง งามงามพี่น้อง โอ้ยงามสะออนเด้แบบนี้ ข้างนอกข้างนอก ข้างนอกตรงนี้ พี่น้องนี่ โอ้ยงามแห้งพี่น้อง สาธุสาธุเด้อ เอาพี่น้องขอพรนำกันเด้อพี่น้องเด้อ ขอพร ขอแต่สิ่งดีๆ อ่ะขอพรนำกันพี่น้อง นี่พามาเบิ่งนี่ งามแห้งพี่น้อง งาม พ่อใหญ่แล้วก็ทายนำเนาะพ่อใหญ่คริสโตเฟอร์แล้วก็ทายพี่น้อง แล้วก็ทาย นี่นะพี่น้อง สวยงามคัก พี่น้อง นะ ไหว้พระเสร็จแล้วเนาะ พาเบิ่งพี่น้อง พาดู พาชมเด้อพี่น้องเด้อ วัด พระประจำวันเกิดเด้อพี่น้องเนาะ พามาเบิ่งพี่น้อง พามาดูพระประจำวันเกิดเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้วันพฤหัสบดีพี่น้อง นี่ล่ะ งามพี่น้อง เป็นไม้พี่น้อง ปูด้วยกระเบื้องเนาะ งามคักพี่น้อง งามคัก ป่ะ เดี๋ยวเราไปข้างหน้าต่อเลยพี่น้อง ไปพี่น้อง ไปต่อเลยพี่น้อง พี่น้องไปต่อเลยเด้อ ไปกันต่อเลยนะครับเพื่อนๆ พาไปไหว้พระพี่น้อง ฮะ พี่น้อง นี่ พามา ตักบาตร 108 อ่ะ แล้วแต่เธอ เออ นี่พี่น้อง
ตื่นเต้นกับนี่อยู่ ปล่อยแล้วก่อน
เออ นั่นก็ต้องปล่อยแล้วก่อน นี่พี่น้อง งามพี่น้อง วัดนี่ วัดสว่างหัวนาคำเนาะ วัดสว่างหัวนาคำพี่น้อง งามแฮงพี่น้อง เห็น พุ่นพี่น้อง โอ้ย งามคัก มาเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวพาดู นี่พี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง นี่ สวยมากเพื่อนๆ
สวยมาก
ตั้งจิตอธิษฐานนะเด้อพี่น้องเด้อ ขอแต่สิ่งที่ดีๆ นะครับเพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม เชิญชวนเพื่อนๆ นะครับ ที่สายมูนะครับ สายมูสาย อันนี้ก็วัดสว่างหัวนาคำเรานี่เองนะครับ จังหวัดกาฬสินธุ์เนาะ มากราบไหว้ขอพรกันได้นะเพื่อนๆ นะ นะครับ ตรงนี้เราก็จะมีนี่ท้าวเวสเนาะ ปู่เวสนะเพื่อนๆ นะ จะมีปู่เวสนะครับผม ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ สวยมากเพื่อนๆ สวยมากนะครับ มาขอพร กราบไหว้ขอพรนะครับผม มากราบไหว้ขอพร มากราบไหว้ขอพรเด้อพี่น้องเด้อ งามแฮงพี่น้อง งามแฮง งาม งามคักอยู่ เชิญชวนพี่น้องเนาะ ต้องขอขอบคุณ FC เก่าและ FC ใหม่เด้อพี่น้องเด้อที่เข้ามาติดตามเนาะเข้ามาติดตาม เข้ามาชม จั่งใดก็ฝากช่องพรพระคือ Channel นำแหน่เด้อพี่น้องเด้อ ต้องการ Subscribe เนาะพี่น้องเนาะ กด ติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนพี่น้องสิได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอีกจั่งใดก็ฝากแหน่เด้อพี่น้องเด้อนี่ล่ะ วัดสว่างหัวนาคำเนาะวัดสว่างหัวนาคำ ตำบลหัวนาคำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้อนี่สถานที่หม้องนี้ล่ะ สถานที่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปไหว้ข้างในนะพี่นะ ตอนนี้ก็คือ อันนี้อยู่ เดี๋ยวเข้าไปไหว้ข้างในพี่น้องไปอุโบสถสิมอีสานใหม่กันพี่น้อง เขาก็ได้มาขอพรเรียบร้อยแล้วพี่น้อง เรามาขอพรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปข้างในกันพี่น้อง ไปข้างในกันเลย นะ พี่น้องไปข้างในกัน โอ้ยฮ้อนเท้าพี่น้องเอ้ย ข้างในก็สิประมาณนี้พี่น้อง ไม่เป็นไร <laughs> ว่าได้อ่านท้ายวิดีโอฮะ สาธุสาธุ
ตั้งใจก่อน
พี่น้อง ขอพรนำกันนะพี่น้องเด้อ นี่ข้างในนะครับผม
แล้วผู้ชายอีกไหมล่ะ
นี่พี่น้อง ขอพรนะครับ ใครเห็นขอให้รวยนะครับใครดูใครชมขอให้รวยขอให้กิจการเจริญรุ่งเรืองนะครับผมใครดูใครรับชมใครกด Subscribe ก็ขอให้เจริญเจริญขอให้รวยให้รวยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ เข้ามาดูแล้วอย่าลืมขอพรกันนะครับผม สถานที่ตรงนี้ก็คือเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เนาะ อยู่ที่ วัดสว่างหัวนาคำนะครับ ตำบลหัวนาคำอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับเพื่อนๆนี่เนาะ มาขอพรกันได้นะครับ ขอพรกัน วันนี้มีโอกาสได้มาขอพรนะครับผม ได้มีโอกาสมาขอพรนะพี่น้องเนาะ ทางใดขอให้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานเอาเด้อพี่น้องเด้อขอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับผม เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมข้างในเนาะ สิม เป็นอุโบสถสิมอีสาน ไม้พันชาตินะครับผม ดูข้างในนะข้างในสวยมากเพื่อนๆ ข้างในสวยมาก
ดอกไปอันนั้นไปนั่น
นะ
จะบอกไหวบ่
ก็แล้วแต่เธอ นี่นะครับ สวยงามมากเพื่อนๆ อันนี้เป็นข้างล่างนะเพื่อนนะ สวยงามมาก ขออนุญาตเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นความสวยงดงามนะเพื่อนๆนะ ขอให้เพื่อนๆตั้งจิตอธิษฐานขอพรกันนะครับผม ขอแต่สิ่งที่ดีๆเนาะ ขอแต่สิ่งที่ดีๆเด้อพี่น้องเด้อ ขอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับผม ขอให้เจริญรุ่งเรืองนะครับร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผม และพี่น้องประมาณนี้พี่น้องมา ไหว้พระกัน มาขอพรกันพี่น้อง <laughs> เขียน วิดีโอ yes
ฮัลโหล
ฮัลโหล มาขอพรกันพี่น้องมาไหว้พระกัน ไหว้พระขอพรกันนะครับ You can go upstairs. Yes. บอกหมูเนาะบอกพ่อใหญ่ You can go. Yes. ฮะ Yes. Same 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 time.
นะพี่น้อง พาพ่อใหญ่เนาะ เราเพิ่นมาไหว้พระพี่น้อง บ่แม่นแฟนเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้หมู่กันเนาะ พุ่นแฟนเพิ่นอยู่ข้างหลังพุ่นพี่น้อง อันนี้ก็เลยพามานะพี่น้องเนาะ พามาขอพรพี่น้อง จั่งใดก็ต้องขอขอบคุณทั้ง FC เก่าและ FC ใหม่เด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะพี่น้อง ผู้ข้าจะได้ปิดคลิปข้างในนี่แหละเนาะ จั่งใดก็ฝากช่องพรประคือ Channel นำแน่เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนนะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้มีคลิปใหม่ๆ ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันอีก คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีครับ สวัสดีครับ